สวัสดีครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นทักษะในการเก็บผ้าปูที่นอนของผู้ป่วยนะครับ อันดับแรกนะครับก่อนอื่นนะคนที่จะเก็บนะครับต้อง save ตัวเองด้วยนะฮะต้องมีการใส่แมสใส่ ถุงมือใส่อะไรให้เรียบร้อยเพราะเราไม่รู้ว่าคนป่วยเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรมาบ้างนะครับ เอานะครับก็ก่อนอื่นนะนี่เตียงผู้ป่วยนะครับ โอเคนี่คือหมอนนะครับเราก็แกะ หมอนออกก่อนนะครับเนาะแล้วก็ผ้านี่นะครับเราก็ใส่ลงไปในถุง นะครับ ใส่ในถังที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะนี่อันนี้ ตั้งไว้ก่อนนะครับตั้งไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็คือ ผ้านะครับ มันมีปมอย่างนี้นะครับเราก็แกะออกมาก่อนนะครับ แกะออกมาก่อนนะครับ แกะมานะครับ นะครับที่ผ้าตรงกลางนะครับ ยกนะครับ ตรงกลางนะครับ ตั้งไว้ตรงกลางนะครับ อย่าไปสัมผัสอะไรให้มากในด้านในเพราะผู้ป่วยอยู่นะครับ ก็พับนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นทักษะในการปูเตียงให้กับผู้ป่วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเหมือนที่บอกเหมือนเดิมชุดเราต้องพร้อมนะครับแล้วก็ อย่าลืมเอาอุปกรณ์มานะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องปูเตียงก่อนนะครับต้องเอาหมอนออกก่อนนะครับ แล้วก็เราก็มาปูเตียงผ้าปูเตียง นะครับก็เปิดผ้าปูเตียงนะครับ ผมอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเมียจะเป็นคนปูให้นะครับที่บ้าน นะครับ เปิดผ้านะครับปึ๊บนะครับ เราก็มัด หัวนะครับมัดหัวผ้า นะครับเพื่อเราจะได้ เอาไว้เกี่ยวกันกับ มุมเตียงได้นะครับ สองข้างก่อน นะครับสองข้างก่อนนะครับ ก็ยกเตียงขึ้นนะครับ โอ้นะครับ แล้วก็พับไว้นะครับ ก็ดึงมานะครับ แล้วก็มาพับ มามัดข้างนี้ต่อนะครับ เราต้องเน้นให้ตึงนะครับ เน้นให้ตึง นะครับ ถ้าใส่ถุงมือจะยากหน่อยนะครับมันจะติดนะครับ ครับเราก็ เอาเนี่ย มาสวมไว้ตรงนี้นะครับ ตามที่มุมนะครับ แล้วเราก็ปล่อยมันก็จะตึงนะครับ ก็เก็บชายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหมอน ที่เหลือนะครับ ครับก็ ก็ใส่นะครับ ใส่มา เรียบร้อยนะครับ ก็วางให้เรียบร้อย โอเคเป็นว่าเรียบร้อยนะครับเรา